องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันต้องออกจดหมายเปิดผนึก ส่งตรงไปถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ท่านศักดิ์สยามชิดชอบ สาเหตุเพราะว่าท่านเป็นผู้ดูแลและท่านจะต้องรับผิดชอบการพัฒนาสนามบินสุวรรณภูมิในโครงการที่เราเรียกกันว่าสุวรรณภูมิเฟสสอง ถึงแม้ว่าการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยจะเป็นเจ้าของพื้นที่ก็ตาม ที่เราต้องพูดกันอย่างนี้เพราะว่าวันนี้มันผิดปกติมากเกินไปแล้ว ความพยายามดึงดันที่จะพัฒนาสนามบินสุวรรณภูมิไปในทิศทางที่การท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย พยายามจะทำอยู่ณปัจจุบัน ได้รับการคัดค้านจากองค์กรวิชาชีพทั้งที่เป็นสถาปนิกเป็นวิศวกร เราได้ยินเสียงคัดค้านจากสภาพัฒน์ล่าสุดเรายังได้เห็นการคัดค้านจากคณะกรรมการปปช. ซึ่งทางครม.ได้มีมติเห็นชอบกับข้อเสนอของปปช.แล้ว แต่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านศักดิ์สยามชิดชอบยังยืนยันอยู่ว่าจะทำไปในแนวทางเดิมของท่าน เงินที่ใช้ในโครงการเหล่านี้มันเป็นเงินที่เป็นรายได้ของรัฐถึงแม้จะบอกว่าเป็นของการท่าก็ตาม แต่มันคือรายได้ของรัฐ การให้บริการประชาชน ให้บริการผู้โดยสาร ให้บริการนักท่องเที่ยว อาจจะไม่มีความสะดวกปลอดภัยได้มาตรฐานสากล อันนั้นเป็นผลเสียร้ายแรงที่สุด แต่สิ่งที่ตามมาก็คือว่า ถ้าสิ่งเหล่านี้มีการพิสูจน์ได้ว่ามีการเอื้อผลประโยชน์ให้กับเอกชนบางราย อาจจะมากกว่าในเรื่องของการก่อสร้าง แต่เป็นเรื่องของธุรกิจร้านค้า นั่นแปลว่าทุกคนที่เกี่ยวข้อง ท่านรัฐมนตรี ผู้บริหารการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย ใครก็ตามที่มีชื่อมีลายเซ็น จะต้องรับผิดชอบ โดนปปช.ดำเนินคดี จากนี้หวังว่าพี่น้องประชาชนเราจะมาจับมือกันเพื่อสร้างบรรทัดฐานใหม่ในบ้านของเราในเรื่องการดำเนินโครงการของภาครัฐ ทุกอย่างจะต้องมีความโปร่งใส รับผิดชอบให้ประชาชนรับรู้เห็นในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น อะไรที่ไม่ถูกต้องประชาชนต้องสามารถบอกได้ว่าใช่ไม่ใช่ดีหรือไม่ดี วันนี้สิ่งที่สำคัญที่ต้องขอย้ำเรียนถึงท่านรัฐมนตรี ได้โปรดทบทวนท่าทีต่อการตัดสินใจเรื่องนี้ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่องบประมาณแผ่นดิน และคำนึงถึงผลกระทบที่จะตามมาด้วยอย่างแน่นอน
ทุกคนสามารถติดตามดูและฟังย้อนหลังได้ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Podcast Podbean และ SoundCloud พิมพ์ชื่อรายการ ACT Now และใน Twitter และเว็บไซต์